สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สองถึงสาม ปี แต่ว่ารักษาจริงจังมาได้ปีหนึ่ง จริงๆมันเกินปีมากๆเลยแหละ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อยากจะหายไวๆนะครับ ดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงขนมปังนะครับว่า คนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินขนมปังได้หรือเปล่า รวมทั้งขนมปังโฮลวีทด้วยนะผม ผมจะพูดถึงขนมปังโฮลวีทก่อนนะครับ ขนมปังโฮลวีทกินได้นะครับผม แล้วก็คนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยสมควรกินอย่างยิ่งครับ เพราะว่าขนมปังโฮลวีทเนี่ยทำจากเมล็ดข้าวสาลี ซึ่งมีไฟเบอร์สูงมากๆ มีวิตามิน เอ วิตามิน บี คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะควรกินอาหารที่มีไฟเบอร์นะครับ เพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยจะทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น ไม่ทรมานตอนขับถ่าย ให้กระเพาะทำงานหนักน้อยลงนะครับผม แล้วก็ช่วยลดอาการท้องผูกด้วย หาซื้อง่ายๆครับผม แค่เข้าเซเว่นก็หาซื้อได้แล้ว ขนมปังโฮลวีทเนี่ยก็กินตอนอาหารเช้าก็ได้ครับผม ผมก็กินประจำฮะ แบบช่วงเร่งรีบอย่างเงี้ยตอนเช้าอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ต้องรีบไปทำงานเนาะ แล้วขนมปังอื่นล่ะกินได้ไหม ขนมปังทั่วไปผ่านการแปรรูปมาเยอะนะครับผม อาจจะใช้ยีสต์หรือผงฟูในการผลิต จริงๆผงฟูเนี่ยเป็นกรดนะครับผม คนเป็นกรดไหลย้อนนะควรหลีกเลี่ยง แต่ว่ากรด กรดในขนมปังมันก็ไม่ได้ทำให้เรา ปวดขนาดนั้นหรอกครับผม แต่ว่าบางคนก็มีอาการนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย บางคนแพ้อาหารทะเล บางคนไม่แพ้อาหารทะเล ขนมปังก็เช่นกันครับผม คือ คุณค่าทางอาหารของขนมปังโฮลวีทและขนมปังขาวเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกันมากผม แต่อย่างไรก็ตามขนมปังโฮลวีทก็มีประโยชน์มากกว่าขนมปังขาวนะครับ แพงกว่านิดหน่อยด้วย คือเอาเป็นว่าคนเป็นกรดไหลย้อนนะกินขนมปังโฮลวีทได้แน่นอนครับผม แต่ขนมปังขาวเนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับผม ก็หวังว่าคงจะได้คำตอบที่ดีนะครับ ผมมีแหล่งอ้างอิงก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ